บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า
วันนี้นะคะคุณผู้ชมคุณวิกกี้เขาก็จะเปลี่ยนแนวค่ะ พาเราไปลุยๆกันแถบจังหวัดนนทบุรีนะคะ ว่าแต่คุณวิกกี้เขาจะพาไปลุยทำอะไรแถวนั้น เราต้องรีบตามไปชมค่ะในช่วงเฮฟเล่เช้านี้ค่ะ
ช่วงเฮฟเล่เช้านี้ คุณผู้ชมคะ วันนี้คุณวิกกี้พาพวกเรามาที่สถานีอนามัยพระยาอนุบาลดิษฐกรรมกันค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ ก็เป็นสถานที่ที่ประชาชนชาวตำบลวัดชลอ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี เขามาใช้บริการกันอยู่เป็นประจำเลยล่ะค่ะ ส่วนมากก็จะมารับการรักษาโรคขั้นพื้นฐานเบื้องต้น อย่างมาตรวจร่างกายทั่วไป รักษาโรคเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กน้อย หรือมาทำแผลอุบัติเหตุค่ะ
The lovers
ซึ่งการบริการของที่ นี่นั้น ก็ถือได้ว่าดีในระดับหนึ่ง ไม่แพ้กับโรงพยาบาลหรือคลินิกทั่วๆไปเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
sing, skipping just like the stones they threw. The voices echoed across the way.
ตอนนี้นะคะทางสถานีอนามัยของเราเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยเราจะยกฐานะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะให้รองรับผู้รับบริการในด้านสุขภาพสร้างสุขภาพมากขึ้นนะคะซึ่งในตอนนี้นะทางหน่วยงานเนี่ยการใช้อ่างล้างมือเราจะเห็นการลักษณะการล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะคะในการล้างมือแล้วพูดถึงก็เป็นการควบคุมป้องกันการฆ่าเชื้อสำหรับผู้ที่จะเดินเข้ามารับบริการถือว่าเป็นการเฝ้าระวังควบคุมป้องกันการติดเชื้อในระดับหนึ่งนะคะตอนนี้นี่สุขภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็จะมีบางบางส่วนที่อาจจะมีชำรุดไปบ้างนะคะ เราก็จะได้สนับสนุนอาจจะขอจากบริจาคหรือการใช้เงินบำรุงของเราเนี่ยค่ะในการจัดซื้อจัดซ่อม
เรื่องความสะอาดเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
Last too long. But when they calm down, nothing ever feels the same.
สุขอนามัยที่ดีนั้นก็ต้องเริ่มจากตัวเราเองนะคะคุณผู้ชม ด้วยวิธีง่ายๆอย่างการล้างมือด้วยขั้นตอนที่ถูกต้องเป็นประจำแบบนี้ล่ะค่ะ ที่สำคัญนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับความสะอาดอย่างก๊อกน้ำ อ่างล้างมือ ถังขยะ ก็มีส่วนช่วยเราได้ดีทีเดียว หากมีไม่เพียงพอหรือชำรุดเสียหาย ก็จะไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพของเรา ยิ่งเป็นสถานพยาบาลที่มีคนมาใช้บริการบ่อยๆแบบนี้แล้วล่ะก็ ยิ่งจำเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะเราจึงต้องดูแลรักษาและบำรุงซ่อมแซมให้มีไว้ใช้งานได้อย่างเสมอนะคะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะคะว่า ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญค่ะก็เลยวีกี้พาอุปกรณ์ส่องแสงอนามัยมามอบกับสถานีแห่งนี้ค่ะ